บสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื่อสักครู่สุกคนเนาะมืัอนี้ก็มาพบกับช่องตาลาวเคยผรูไทยไต่จะได้ออกไปคูคนหนึ่งพี่น้องกลมาคบกันเมืดแล้วเนาะพี่น้องกําลังจะออกไปป่าและทางกระตองพี่น้องเลยกินงานเราก็บลายคนเติบไปตอนนี้เรากำลังรถกระสองคันพี่น้องเลยบุกฮุวาซีเมื่อการละว่ ที่พักนพี่น้องเลยกำลังเสีเอาเครื่องลง,งกำลังปีงปลานาพี่น้องเลยปีงปลาแห้กับตำมะฮุพงพงตาเมาแล้งี่กน้ตำมะฮุงับ คือสีแซ่พี <S S ่น้องมันมันซุกแล้วซุกหอมิ้งมาด้น้สองเข็มยาตีเดี๋ยวกำลังสีตาหมางกกือี่แข็งับเ็มอร่อยๆันเจอมาตัวตัวเองขายอ้อ มันเจอปะคนเป็นบากไง่บังบังอกล้องหมดแล้วเแม่อืออันนี้ตัวจจาอันนี้เห็นะวาันบดโค้งแคเพีเลย้พอบ้านพอเห็นจะจัเพ็นนะเห็นเหรอเห็นต่โมโหเห็นต่โมโหดูว่านางเป้าซื้อบักล้อฟุมือข้นผเลยงามเลยพี่น้อยพอบ้านเพื่อกวิสการได้เพื่ออไวิธีการตับบมุหเแียบา เพิ่มหวานอยู่แล้วหวานอยู่แล้วเนาะทำมังหงค์มาแล้วนะพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังจะกินข้าวกินข้าวอิ่มแล้วเขาก็จะออกไปนนั่ไปหายิงพี่น้อยจะไม่เห็นหลอดกันแซ่บบ่พอบ้านดองทำมังหงนะโอเคอยู่บ่ความเม่จมกินข้าวอิ่มแล้วเขาก็จะได้ลงป่านะทุกคน mèo <laughs> kim leng phi long ơi mèo bưởi phi ơi con à, ơi cá bưởi vào cái lái đi không cá bưởi ơi cô mà nhảy khôn vì nội ơi ha có như nhảy gì không มืดแล้วนาะพี่น้องเอ้ยมาการเมื่อนี้ก็ยังบอนได้ยังตอนนี้ก็ตอนนี้เรากำลังสีย่างไปแคมหมดแล้วไปบอลเ้าสซีนอนมนะันพี่น้อยมานแะล้วพี่น้อยไ,ได้นกตัวหนึ่งเลย

กำลังหาข้ามันกินข้าแรงพี่น้องเ้ยงจะโคบวิ่กองโฟกัสก็ไม่ได้ไม่ได้โฟกัสไม่ได้กองยังง่งวิ่กินข้าวอิ่มแล้วคาก็สีได้กางเต็นนอนเนาะพี่น้องีมาไต่ไฟเอาสองเลยรอบเลยยยรอบเลย

ปลาเด้่ยต um ีหมูปลาก็มีรับมุ้งวนี้เขาเย็นเลยตัวเดิมคุณมักเขาเย็นตีหมีเขาเย็นเอดดอกไฟเก็บกำลังลงมือเนาะพี่น้องเอ้ยอาหารมันอีกะสิ่งหมูปลาเนาะจำแจ่วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพ่นชาวป้าเป็นไงบ้างทีมงานเราเป็นไงบ้างจอดราบมุ้งเออจีเจ้า ยิ่งเพิ่มบอกมาพี่น้องเนาะทางบ้หลายคนบอกว่าแบบยิ่งขึ้นมานาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันตอนนี้ก็เลิกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยสิได้ลงอาบน้ำก่อนบ้านนี้ก็ลงอาบน้ำแล้วก็สิได้นอนพักผ่อนแลยพี่น้องเหมือนเฮ็ดคลิปอีกพี่น้องเอ้ย